อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส
บริวารเหล่านี้
ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิ สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
គុណចំពោះគិលបាសាយារតានប្រៃសាវតិគិរីក្នុងក្នុងក្នុងគួយក្នុងជលក្នុងព្រួយទៅគុណទីទីលំតលំអូនត្រសៃភផាយបារមីនេះខ្ញុំពុទ្ធមកក្នុងនេះកំចាយអន្តរាយគុណសុរភ័យចរាឆាសមុទ្រចិនលិនយ៉ាងណានេះរតត្រៃគុណចៅ។